ม่อนหน่อย
แล้วทำไมปาไม่มีเงินซื้อซื้อตัวซื้อที่นอนให้เขาเจ้า
อ่ะม่อนม่อนคุยกับสมจิตหน่อย
คุยครับ
เหรอ
อ่าคุยกับม่อนคุยกับสมจิต
แล้วห้องทำงานของคนอื่นเขาทำไมเดี๋ยวถามดูดิบอก
ถามเขามีผัวยังไง
มีผัวยัง
ไม่ยุ่งนะเสียงนี้สุ
ถามมีผัวยัง
ไม่ใช่ คุณปามีแฟนนี่ยังถามต่อไป
ม่อนถามว่าเขามีผัวยัง
มีแล้ว
มีผัวยัง
หันมานี่
ถามถามถามเออ
มีแล้วนี่
ถามถามยังถามเมื่อกี้
นี่มึงแล้วกัน
มีแฟนยัง
มีแล้วมึงต้องหันมาดูกูไปแล้วมึง
กี่คนกี่คนถามกี่คนกี่คน
กี่คน
จะได้เป็นสองคน
สองคน
แต่กูเลิกได้แล้วคนนึง
ทำไมเยอะจังทำไม
แล้วเอาเหลือคนนึง
ทำไมเยอะจัง
อีกคนที่สองคืออย่างน้องชายใครก็บอกข้างๆนี่แหละสองคน คนที่สามน่ะหัวล้านไม่เอาหรอกจริง รู้ได้ไงเด็กหัวล้าน
อ๋อเนี่ย
แล้วที่พอดี
ผัวมึงหัวล้านเหรอ
มีหลาน
เอาเมื่อกี้บอกคนที่สามไม่เอาหัวล้าน
มีคนเดียว แล้วก็ผู้หญิงนี่คนหนึ่งมีผู้ชายด้วยคนหนึ่ง
เอาม่อนม่อนถามที่อยากอยากมีผัวไหม
อยากได้ไหมล่ะ
ถามถามไหม
อย่าอย่ามีผัวไหม
เออถามก็ถามคนนู้น
กูปิดทางไหนวะ
หมอปลากอดหน่อย ไม่ให้กอดนาน
มึงกอดคนนู้นมึงกอดคนนู้น
มันมันอยู่
เออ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 
ไม่ใช่ม่อน
กอดหน่อย
เอากอดคนนู้นกอดคนนู้น
ไม่ใช่
กอดสมจิตได้
กูถามว่า ต้องให้พ่อใหญ่ปาพูดก่อนว่า คุณปาที่พูดอย่างเงี้ยจะเอาจริงหรือเปล่า
อ่ะกอดสมจิตได้กอดไปเลย
ไม่ได้บุกปามันโกหกหมายถึงว่า ต้องตอบด้วยคลิปเขาดูทั่วประเทศเสียงหมายว่าจะเลิกที่ใส่สันดานเรื่องอะไรครบสักกระเบือนะ
อ่ะมอนตอบ
ให้ถ้าเกิดว่าตีสองสองทุ่มครึ่งนี่คือถ้ายังเอาคนนั้นแบบนี้ จะเอาไงรอบนี้อ่ะอืมแล้วที่ดีหมูหนึ่ง
มอนตอบ มอนมอนตอบเลย
เอาอะไร
ให้มึงถามบักโยที่ยังยังไม่รู้ชะตาขาดนะแบม
มอนตอบสิตอบสิ มอนตอบ
อ่ะ
มอนตอบเลย
ถามว่า
โอเค
ยอมครับ
บอกมันตอบไม่ได้ มึงต้องเข้าไปเอาเองเพราะยังกูยังไม่บอกมึง
ให้มอนตอบ
กี่เดือนนะ
ถ้ากลับมายังไงก็ต้องนอนอยู่นี่กับพี่แบมอืม
เดือนสองเดือน
นั่งก่อนนั่งลงก่อน
สองเดือน
นั่งลงก่อน
เอาไปสิ
มาทำอะไรอ่ะ
เพราะ
ฮะ
มอน
ว่ายังเดี๋ยวกูก็รู้บักบักโย
มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ
ไม่ถามทางนู้นนี่มอน
ไปน้ำมันเกินแล้ว
มอน
ฮะ
ถามทางนี้
ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่กูเต็งที่พวกมึงไม่ได้เกี่ยวกับพวกเขา
อยู่ไหน
ถามเลย
มาทำอะไรอ่ะ
อืม
เออ
ป้าป้าเมื่อกี้มึง
แน่ไม่ใช่เขาถามคลิปก่อน
เอาเมื่อกี้มึงจะคุยกับเมียไม่เหรอมามาแล้ว
เออ
มึงจะเข้ามาละ
เมีย จะไปได้ไงไม่ใช่เมีย ไปแล้วมาตีลุงม่อนไม่ไป
เอามานี่ดิ
ไอ้เหี้ย
ไปที่ไปที่ไป
ไอ้มอนไปนู่นผมจะไปเนี่ยมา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 อยากรู้เกินว่าเมียเมียกูอยู่ไหมมามามา
ฟังกูนะถ้ามันมีเป็นอย่างนั้นนะรอบหนึ่งไม่ได้รอบสองนะ
มามามา
รอบสองไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูพี่แบบ
มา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 อามึงบอกว่ามึงซื้อมาฝากเขาอ่ะ
ไม่ใช่แล้วต้องเอากินเอง
ไม่มึงต้องฝากเขาไง
ถ้าเป็นเมียก็กิน
เอ้า
อืม
คนนั้นก็ถือมาวางนี่
มึงก็บอกว่าเออสม
ก็วางจะเอาเงินให้กูกูไม่มีบ้านอยู่
มึง มึงบอกสิว่าเนี่ยสมจิตซื้อมาซื้อมาซื้อมาฝากนะ
แล้วเงียบนะ แล้วยังไงคุยกันเองอย่าเอาเงินมาให้ไม่มีปัญหา
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
สวัสดีพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ พี่เล็กซื้อมาให้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
มึงตอแหล
เอาเงินไหมคะ
คนคนเขามาให้
ไม่เอาไม่เอา
ฝากกู
อย่าว่า อย่าว่าพี่เล็กอย่างนี้นะ
มึงมึงไม่ได้ซื้อมาอันเนี้ยมึงตอแหลปักจิตมึง
เดี๋ยวบอกว่าพี่เล็กเดี๋ยว ว่าพี่เล็กเหรอ
โอ้ลูกกูไปเอาทำไมอะ
ตอแหล มึงตอแหล มึงไม่ได้ซื้อมาฝาก
ก็ดูดูโทรศัพท์ที่เดี๋ยวจะเอาเงินให้
เออ ดูในโทรศัพท์
เปล่าเปล่าไม่ไปรับก็คืนคืนเจ้าของเขาไป
เขา
เออ
FC ก็มาฝากกู
เอางี้ FC มาฝาก
เออแล้วมึงอ้างว่าของมึงได้ไง
เจ้า ฟังด้วย อย่าไม่ไม่รับรับเงินให้พ่อชมพู่เขาเจ้าเล็กไม่เอา
ค่ะ เอาไหมพี่เล็กไม่เอา
มามาให้มึงฟัง
ไม่เอามึง
อย่าอย่าชี้พี่เล็กนะ
ใช่
มึงฟัง ฟ้าเขาบอกว่ารู้ไหม
ยังยัง
ว่า
เขาจะแอบดูพี่กับหนูอะกอดกัน
เออกอดกันให้ดู
ไม่ อ๋อเหรอ
อ่ะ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 
แล้วที่จะได้เอาเงินให้
อ่ะอ่ะอ่ะกอดกอดให้ดูเลย ดูนี่นี่นี่ไงเชื่อยังว่าเมียกู
เชื่อหอมแก้มอืม
เอออ่ะอ่ะอ่ะให้ออกอ่ะอ่ะทำอะไรทำอะไรอีก นี่กูเชื่อมึงทำอะไรอีก
ก็ถอดผ้าไม่ต้องถอดก็ได้ก็
เอาถอดมาเลย เอาไง
พี่เล็กไม่ถอดไม่ถอด
จ้ะจ้ะแล้วฟ้าให้ลุงเขานอนด้วยนะ
ไม่เอาพี่เล็กไม่เอาไปข้างนอกเหรอ
ฟ้าเขาบอกว่าผัวคนที่สามเขาไม่เอาผมรัก
เออไม่จะปาไม่เกี่ยวจะทีเมียตัวเองไหม
ก็เมียกูเนี่ย
เออ
ก็ต้องรักษาก่อนใช่ไหมกับไม่ได้
อืม พี่เล็กเรากินนะ
ตังค์อะเมื่อกี้
อ๋อตัง
เคอรี่ของพี่เล็ก
โยโยไปอันลูกอ่ะ
แล้วก็ออกไปทันทีมึงอะ
เอาโยทำไมทำงี้กับเขาล่ะพี่เล็ก
ไม่ใช่ต้องเคลียร์กับ
เอาพี่เล็ก
ไม่ใช่
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บให้ไว้ให้ก็ได้งั้นนะ
มึงดูดิ
ของพี่เล็กเขา
เอายังไง ถ้าคุณไม่เอาผมก็เก็บไว้ให้
ไม่ใช่แล้วแล้วมึงมึงดูดีๆมึงจะเก็บ
อ่าเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกก็ของขึ้นอีกเงินให้แกอ่ะพี่อ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าไม่เอานี่มึงจะเก็บให้ทำไม
ก็เมื่อกี้คุณไม่เอาผมก็จะเก็บไว้ให้เผื่อหิว
รู้ยังไงว่ากูไม่เอา
เอาเหรอ ก็เมื่อคุณไม่เอาเมื่อกี้เนี้ยคุณไม่เอา
เออ
คุณมึงครูชื่อใคร
คุณสมจิตไง
เอายังไง
สมจิตแล้วมึงออกได้ไงเออ
เอาไงโยจะเอาไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องร้อยเก็บดีกว่าเพราะมันเยอะไป
ไม่ไม่
เอาไป
ไม่
มันเยอะไป
เอ้ยเดี๋ยวแกก็ของขึ้นอีก
ก็คือว่าไม่ยุ่งไงคือว่าเอาให้กันเองกูไม่
อ้าว
อ่ะผมเป็นผู้จัดการคุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
ยุ่งเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเคอรี่มาจ่ายไม่ไม่
เขาบอกให้แค่แค่วิการเหรอคะ
ถ้ามึงให้ผู้จัดการให้ไปไม่ใช่กูกูไม่เคยเอาของมึง
เอาเดี๋ยวแกของขึ้นอีกทำไมทำนี้
ก็เดี๋ยว
แล้ว
กับแกแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้ามึงให้มึงออกไปเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิกที่ผมวันละห้าบาทห้าบาท
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ใช่ผัวมึงมึงออกมึงอยู่นี่ไม่ให้
เป็นตั้งยี่สิบวันนะวันละห้าบาทอะ
มึงมึงอยู่มาด้วยกันกับใคร เออ
ให้พี่เล็กไงคะ
ก็ต้องนอน
อ้าวหนูก็หนูโอเคพี่เล็ก
ก็ให้แล้วแล้วไง
ค่อยค่อยให้พี่เล็กไปพี่เล็ก
เออ
อันบอกเขาไม่รับตังค์บอกเขา
แล้วแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อ้าวทำไมจะมาทำงี้เดี๋ยวพี่เล็กก็ของขึ้นอีก
กูออกไปดีๆได้ไหม
บอก
อ่า
เออ
เขาว่าเราไม่รับตังค์
ได้
เออใช่ไม่รับตังค์
อืมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้อีกที
ไปไปเออเดี๋ยวแกก็โมโหอีกหรอก
ผมเก็บไว้ให้แล้วกันนะ
สมจิต
แค่ดูรูปไปเฉยได้ไหมป๋า
มานี่ก่อน
มานี่
มานี่ก่อน
กูไม่บอก กูบอกเลยนะโย กูเก็บมันเป็นเลยนะโอเค
อ่ะ เอาเขาขอโทษทีขอโทษทีครับขอโทษทีเ
เขาว่าอะไรนะ
เก็บเลยนะ
ดี๋ยว จะเก็บแบบเป็นๆเลย
แล้วอย่ายุ่งยุ่งกับผัวเจ้าไป
เออ มามาคุยทางนี้
รับไปเองให้โยรับไปผู้จัดการ
อ้าว
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวผม
สรุปเราไปเหรอ
ต้องผู้จัดการรับ
งั้นเดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวเอาที่ผมวันละห้าบาทห้าบาทนะ
อ๋อแต่แบบพี่เล็กใช่ไหม
กูไม่เอาได้ไหมกูมีตังค์
ไหนโอ้ย
ห้าสิบเพราะว่าญาติให้
อ๋อนี่ยังก็ยังไม่ได้แบ่งให้ผมเลยจริงกันนะ
นี่ญาติกู มึงมึงเงียบปากซะมึงกูเก็บมึงไม่เอาสี่สิบกูไม่เอาเงินแค่เนี้ย
อ่ะพี่เล็กพี่เล็กเป็นไปเลย ไม่เอาใช่ไหม เอาเอา
เฮ้ย
มึงได้
พี่เล็กไง
มึงอยากมีปัญหาเงินกูกูไม่เอากูเข้าเอาอยู่แล้ว
ตังเขา
ตังค์มึงก็เอาไปดิกุญแจกูอยู่ข้างนอกนู่น
ใจ
เออ มึงใช้ให้ได้เถอะ
อย่าอย่าพูดเรื่องเงินอย่าพูดเรื่องเงิน
ก็แค่ให้ผู้จัดการกูมึงเป็นผู้จัดการกูเอามึงเอาไปแล้วอย่าให้กูเข้ามา
อ่าใช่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  ไม่ไอ้ส่วนเจ็ดสิบบาทเมื่อกี้อะเดี๋ยว
เอออย่าให้เขามาเอา
กูมึงอย่ายุ่ง
ไอ้เจ็ดสิบบาทฝากไหม
เอออย่าไปยุ่งเรื่องเงินของพี่เล็กเขา
เงินกูไหม
เจ็ดสิบบาท
เอออย่าไปยุ่งพี่เล็ก
มึงอย่าเลือกจูเล็กนั่นหมักตา
อ๋อ
มันว่าเลยนะ
กูไม่เอาหรอก
โอ้เรื่องเงินไม่ได้เลย
เดี๋ยว
เอาไปใช้เลยมึง
เรื่องเงินไม่ได้เรื่องเดียวเลยเรื่องอื่นได้หมด
เดี๋ยวดิ
มึงบอกมาเลยนะมึงแน่มากูไม่เอาสี่สิบบาทร้อยนึงกูก็ไม่เอา
ไม่ใช่เอาตังค์อะ เอาคืนเข้าไปแล้วคืนเข้าไปแล้ว
มึงเอาไปกินใช้เองมึงมีปัญหาไหม
ไม่ใช่คืนเข้าไปแล้ว
วิทยุกูก็มี
เอาผมเป็นคนเอามาให้ไง
ก็เอามาสิแล้วมึงเป็นเรื่องร้องอะไรกับกูกูไม่แจกอย่างเงี้ยไปกูมีเก่งกับแบบจอนถามแบบบอก
ไม่ใช่วิทยุเนี่ย ผมเป็นคนเอามาให้ป่ะ
มึงเอามาให้มึงก็ต้องให้กู
<laughs> ก็ค่อยๆฟังค่อยๆใช้อย่าให้มันพัง
ก็ออกมาดิมึงอยากเข้ามาดิมึงไม่กล้าซื้อดิมันยาวดิมึงออก
ไม่ใช่ นี่บ้านเขาเราต้องออกไป
บ้านมึงก็ใช่เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าบ้านกูอยู่ไหนเดี๋ยว
บ้านเขาไม่ใช่บ้านเราเราออกไป
โอ้ยอย่ามาวุ่นวายสิคนไม่ได้นอนเพราะอย่าง
เออ เออ
มึงไว้ข้างใน
ออกไปก่อน
มึงเข้ามาดิถ้ามึงมาให้กูอีกนะมึงโดนตีกูแน่มึงหาว่ากูไม่มีบ้านใช่ไหม
อะไรอีกอะ หมายถึงอะไร
มึงหาว่ากูไม่มีบ้านใช่ไหม
ใครบอก
มึงอะไม่มีบ้านอย่าบักยั่ว
ยังไม่พูดเลยเนี่ย
ไม่กินยาซะด้วย
เออ
มึงไม่มีบ้าน
ยังไม่ได้บอกเลย
มึงอย่ามาปล่อยกูนะ มึงไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่าง
ยังไม่ได้บอกเลย
รู้แต่ที่ตามในบ้าน
ก็แค่เมื่อกี้จะเก็บเงินให้
มึงก็เป็นเด็กน้อยมึงรู้นะ
ก็แค่จะเก็บให้ ฮะคือได้เขาให้เขาให้ตั้งร้อยนึงไม่เอา
อย่ามาเอามาให้กูมันแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้
ก็จะเก็บไว้ให้ไง
ค่ะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามพวกเราไปนานๆนะคะ ฝากดูผลงานของพวกเราที่พยายามหาคนที่อยู่ในนี้ให้ดูชีวิตของเขาในการดำเนินชีวิตว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนดิฉันเริ่มเริ่มสบายดีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งทำงานไปก่อน อย่าลืมนะคะเมตตาพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามดูไปด้วยค่ะ เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มาให้ดูเรื่อยๆ ชีวิตของแต่ละคนในแต่ละวันค่อนข้างที่จะแบบมีอะไรฮาๆให้อีกเยอะ อย่างตอนนี้คงจะติดเอ่อบักจิตใช่ไหมคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วเราจะมีอะไรให้ดูตลอดเลยเมตตาพวกเราติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ